สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับ Kru nan อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ของสัปดาห์แล้วค่ะเด็กๆ เราก็ยังคงอยู่ในหน่วยฤดูหรรษานั่นเองค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ Kru nan ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องฤดูหนาวนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องฤดูหนาวกัน Kru nan ก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมไปเต้นกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเต้นตามจังหวะพร้อม Kru nan เลยค่ะ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ มีใครเต้นตาม Kru nan ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าฤดูหนาวจะมาในช่วงเดือนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ฤดูหนาวนะคะ จะมาในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะเด็กๆ และเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่า ฤดูหนาวเกิดขึ้นได้อย่างไร ฤดูหนาวเกิดขึ้นได้เพราะทำไมคะ เพราะได้รับอิทธิพลมรสุมค่ะเด็กๆ ได้รับอิทธิพลมรสุมจากตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ ไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมก็ยังคงมีฝนตกอยู่ค่ะเด็กๆ อ่า จากนั้นนะคะ ลมกดอากาศสูงค่ะ ที่เคลื่อนที่จากประเทศจีนค่ะ เข้ามาค่ะ ปกคลุมนะคะ พื้นที่ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนั่นเองค่ะ จึงทำให้ประเทศไทยในช่วงระยะเวลานั้น มีอากาศที่ทำไมคะ หนาวเย็นค่ะ แล้วก็อากาศแห้งแล้ง มีลมแรงค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ช่วงฤดูหนาวค่ะเด็กๆ ช่วงฤดูหนาวนั้นกลางคืนนะคะ ก็จะยาวนานกว่ากลางวันค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นเพราะอะไรเอ่ย ที่กลางคืนยาวนานกว่ากลางวัน การที่กลางคืนยาวนานกว่ากว่ากลางวันนั้นก็คือ พระอาทิตย์นะคะจะขึ้นช้าค่ะ และตกเร็วนั่นเองค่ะเด็กๆ และเด็กๆทราบไหมคะว่าเราควรแต่งกายยังไงให้เหมาะสมกับฤดูหนาวคะเด็กๆ ตอบได้ไหมเอ่ย ไหนลองตอบคุณแนนสิคะ ใช่แล้วค่ะ การแต่งกายในฤดูหนาวเด็กๆก็ควรใส่เสื้อแขนยาว เห็นไหมคะวันนี้คุณแนนยังใส่เสื้อแขนยาวเลย ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ใส่หมวกไหมพรม ใส่ถุงมือ ใส่ถุงเท้า มีผ้าพันคอนะคะเด็กๆ เพื่อช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ และเด็กๆทราบไหมคะว่าเราจะดูแลสุขภาพร่างกายของเราได้อย่างไรบ้างในหน้าหนาว ทราบไหมเอ่ย อ่า เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเราจะดูแลร่างกายของเรายังไงในหน้าหนาวค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ เด็กๆจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่หนาๆค่ะ เพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกายนั่นเองค่ะเด็กๆ อย่างที่สองนะคะ คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็จะเราจะทำได้ยังไงคะ ก็คือเราต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นั่นเองค่ะเด็กๆ การที่เรารับประทานอาหารห้าหมู่นะคะ จะช่วยทำให้เราทำไมคะ ทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเราจะได้ไม่ป่วยบ่อยนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ อย่างที่สามค่ะ ดื่มน้ำอุ่นค่ะเด็กๆ ดื่มน้ำอุ่นหรือเครื่องดื่มอุ่นๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายคลายหนาวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อย่างที่สี่ ออกกำลังกายค่ะเด็กๆ การออกกำลังกายนะคะ ก็จะช่วยสร้างความอบอุ่นจากข้างในนะคะ ภายในร่างกายของเราก็จะรู้สึกอบอุ่นค่ะ และนอกจากที่เราจะได้ความอบอุ่นจากภายในแล้ว เราก็ทำไมคะ ยังได้ร่างกายที่แข็งแรงอีกค่ะนะคะ จากการออกกำลังกายค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ อย่างที่ห้าค่ะ คือการอาบน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นค่ะเด็กๆ อ่า การอาบน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นก็จะช่วยให้รักษาอุณหภูมิของร่างกายของเราค่ะ เราจะได้ไม่ป่วยบ่อยนะคะเด็กๆ อ่า แต่เด็กๆคะ การอาบน้ำอุ่นบ่อยๆ มันก็จะทำให้เราทำไมคะ ผิวแห้งค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ต้องควรทาครีมด้วยนะคะ ในช่วงหน้าหนาวต้องหมั่นทาครีมบ่อยๆค่ะ เพื่อที่จะให้สุขภาพผิวของเราชุ่มชื้นนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรียนฤดูหนาวในวันนี้แล้วสนุกไหมเอ่ย อ่า แล้วพรุ่งนี้ Kru nan จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเด็กๆต้องรอชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Kru nan ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้กับคลิปต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ